มี ยี่สิบแปด ตัน แล้วก็มาปีนี้ ยี่สิบห้า ตัน เพราะฝนเยอะน้ำท่วมประเทศไทยเป็นวิกฤตการณ์ เดือนหนึ่งได้กรีดอยู่ หก วันก็มี ผลผลิตเลยมาเหลือ ยี่สิบห้า ตันในปีที่ผ่านมานะครับ มีกิ่งตาอยู่ ห้า ไร่นะครับ ผลิตได้ สี่หมื่น กิ่ง มี สองห้าหนึ่ง อยู่แค่แค่นิดหน่อยนะครับ ประมาณพันต้นก็ได้อยู่สัก สี่พัน กิ่ง นอกนั้นเป็น หกศูนย์ศูนย์ สำนักงานมีนโยบายเปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นเฉลิมพระเกียรติ เก้าแปดสี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สองห้าหนึ่ง อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คง หกศูนย์ศูนย์ ไว้ในส่วนที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งเท่านั้นเอง ภายใน สอง ปีต้องดำเนินการให้เสร็จนะครับ ขายดีมากนะครับ ช่วงนี้แย่งกันนะครับ จนหัวหน้าอัตภพรจัดคิวไม่ถูกแล้วตอนนี้ แต่ตอนนี้พร้อมจำหน่ายอยู่ หมื่นห้าพัน กิ่งนะครับ ล่าสุด หลังจากติดของเราไปได้ สองหมื่น แล้ว เหลือเยอะ เหลือเยอะนะครับ กำลังสมบูรณ์อย่างดี วันนี้ก็เริ่มทยอยมาเอากันแล้ว คนละพันบ้าง ห้าร้อยบ้าง สามร้อยบ้าง ที่คุณกิจจานะครับ ต้องรีบนะที่โทรมานะ ช้า ช้าหมด ช้าหมด อดได้กิ่งยางนะครับ แล้วก็ทีนี้ ปั๊มน้ำมันนะครับ ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันเนี่ยผลผลิตของเรานะครับ แบบตามยถากรรมไม่มีการรดน้ำเนี่ย ปีที่แล้วได้ หนึ่งจุดสองห้า ตันนะครับ ไม่ใช่กิโล ต้องพันกิโล ในขณะที่ผลผลิตทางภาคใต้จะอยู่ที่ สามจุดห้า เราให้ข้อมูลกับเกษตรกรได้เลยว่าทางอีสานถ้าไม่มีการให้น้ำก็ไม่สมควรจะปลูก เป็นพันธุ์อุตินะครับ แต่ผมดูผลงานของของสถาบันวิจัยเนี่ย ถ้าเราติดตามที่ท่าบ่อที่กาฬสินธุ์และก็ที่บุรีรัมย์เนี่ย ก็จะใช้พันธุ์สุราษฎร์ธานีนะ สุราษฎร์ธานีสองและห้านะครับ รู้สึกที่จะจะตอบสนองเหตุแห้งแล้งได้ดี แล้วก็มีการปรับปรุงนะครับ มีจะเห็นอาคารด้านซ้ายมือออกไปตัวนี้เป็นเรือนรับรองนะ เพิ่งส่งมอบมายังไม่ได้ติดผ้าม่าน มีอยู่สามห้อง ติดแอร์เรียบร้อยพร้อมเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมด เป็นเรือนรับรองสำหรับวิทยากรแล้วก็แขกของศูนย์เรียนรู้ในอนาคต ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไปพัก ยังไม่ได้เปิดเป็นทางการ ยังไม่มีงบมาติดผ้าม่านเลย กำลังรออยู่ แล้วก็ป้ายนะครับ ป้ายก็ทำในปีที่แล้ว ปีงบประมาณที่แล้วได้มาสี่อย่าง คือป้ายจัดภูมิทัศน์นะครับ เรือนรับรอง แล้วก็อาคารพักผ่อนพวกศาลาพักผ่อนอยู่ข้างล่างสอง อยู่ข้างบนสองนะครับ ข้างข้างข้างโรงงานนี้ก็มีอยู่ แล้วก็อาคารเก็บพัสดุ เป็นเป็นสี่โครงการย่อยนะครับ งบประมาณก็ประมาณสี่ล้านกว่าบาท แล้วก็มีบ่อดินตรงนั้นนะครับ ขุดไว้เพื่อให้รู้หน้าตัดชั้นดินหนึ่งเมตรครึ่งเนี่ยทำไมในเขตดินทรายตรงเนี้ยชาวบ้านก็บอกปลูกไม่ได้ เราก็ใครไปใครมาก็ไปดูว่าเออทำไมหน้าตัดตรงนี้มันปลูกได้ ไม่มีชั้นหินเป็นอย่างไรแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวพวกเราไปดูได้ ผมจะไม่ได้ติดป้ายประชาสัมพันธ์อะไรในในฐานเรียนรู้ต่างๆนะครับ ก็มีการทำเรื่องอาชีพเสริมทำเรื่องการเลี้ยงปศุสัตว์ตรงเนี้ยยังยังไม่ได้ติดป้ายอะไรยังไม่ได้โปรโมท เพิ่งเริ่มเริ่มทำทดลองอยู่ ปัญหาตัวนี้เป็นทั้งภาคอีสานนะครับ คิดว่าภาคเหนือก็ต้องเป็นถ้ามีอากาศ อากาศร้อนชื้นนะครับ มีฝนมีหมอกอะไรจัดเนี่ย คือ powdery mildew นะครับ ของเราก็มีปัญหาเยอะเหมือนกันในช่วงสักเดือนมกราคมกุมภาที่ผ่านมาเนี่ย ออยเดียมนะครับ เราอย่าไปสับสนกับราน้ำค้างนะครับ เราเป็นนักวิชาการต้องแยกตัวนี้ให้ออกว่า อันไหนคือราน้ำค้าง อันไหนคือราแป้งออยเดียมนะครับ เพราะคนละเรื่องเลย ตัวหนึ่งเป็นราชั้นต่ำ ตัวหนึ่งเป็นราชั้นสูง แล้วมันจะวิเคราะห์โรคลำบาก ตัวนี้ ออยเดียมเนี่ยเราชาวบ้านจะถามเยอะว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร โดยเฉพาะยางที่โตแล้วยางเปิดกลีบแล้วเนี่ย บ้านเราไม่มีเครื่องบินเกษตรมาบินให้นะ ไม่เหมือนพวกญี่ปุ่นหรือสหรัฐอเมริกาก็แก้ลำบาก อาจจะต้องใช้กำมะถันสุมไฟขึ้นไปอะไรตามที่เขาแนะนำมานะ ก็คงจะทำยากในระดับชาวบ้าน ก็สิ่งที่จะทำต่อไปก็คือเรื่องบ้าน บ้านวิถีชาวสวนยางที่อยู่ด้านหลังเนี่ย ก็เตรียมอุปกรณ์ไว้หลายอย่างแล้ว อันนี้หอพักพวกเรานะครับ เมื่อคืนได้อาบน้ำกันไหมครับ หรือว่ามีน้ำก็ไม่อาบ